ผมสัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์สัมภาษณ์คุณผมได้
เออ เออ
ผมจะผมจะถามคุณว่า
เออ
ถ้ามันมี FC เขาเขาเขาคอมเมนต์มาไง
อืม อืม
ถ้าผมเป็นโอเล่
อืม
คุณถ้าคุณเป็นโอเล่
เออผมเออเลย
คุณ คุณจะให้สาวๆเขาตกลงกันได้ไหม สมมุติ
สมมุตินะ
อืม ถ้าเจ้าเป็นโอเล่นะเอ้า ตอนนี้
เออ ไม่ ไม่ ไม่ได้ครับ
อย่าว่าอย่าว่าหลายอย่าว่าหลายถอย
มันจะไม่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้บอก
ผมเป็นคนดีครับผม
เลย
โอ้เอาโอเลไปยี่บ้อมเจ้าชูวะนั่นไหมสองขวบสองคุณวะ
โอเล่เจ้าชู้มันเกี่ยวอะไรกับคนแต่งครับ
โอ้
บักดีลายบักดีแห้ง
ฮะ
ฮะ
เขาจะพี่บ้าไหมมาพี่บ้าเขาอ่ะ
โอ้ยบักบักบุญลาย
อื้อหือเฮ้ยเฮ้ยเอียงวะร้อนไหมไม่ร้อน โอ้โห ขี่ช้างเคี้ยวหมากฝรั่งจุ้ยเลยฮะเอ๊ะข้างหลังเรามีอะไรมาวะนี่เหมือนเจ๊ไพบูลย์มากเลยนะ สมัยเป็นสาวนะ
เขาป้าสาม
อย่ามามองหน้าอย่างนี้สิครับ
จะได้ของอะไรจังเขาเนาะ
เออ
วนกันนี่เลยเนาะหรือว่าจะเห็นแต่วนครับ
นี่ อันนี้เขาขึ้นมั้นี่ขึ้นสมือมั้นี่
ขึ้นยัง
ไอ้ผสมพันธุ์ไหม
ขึ้นแต่เสือเลย
โอ้ยนะมันคนอ่ะมันคน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอันสร้างบ่ได้ขึ้นสมือดอก
อ๋อ
โอ้
กินไม่ข้ามมอเลยอืมดูนะครับ ดู ไอโอเล่นี่อ้วนขึ้นแล้วนะครับ
แท็กมึงได้จังได
ตะปูเลย
ครับผมกูได้เป็นหมู่กับเพื่อนกับมึงบักทาง
เอาด่ากันแล้วครับห่วยมีไอ้นี่ขึ้นยังจะว่นข่อยวะสร้างไหมอันนี้นะครับออกรายการซูเปอร์เทนนะครับพายโอเร่ใครไปดูได้นะครับ
ไม่ก็ได้ครับไม่ก็ได้ไม่ก็ได้ภาคมึง
เย้ย่ายนี่เนาะ
มันหวงผัวมัน
หวงเฮียงนะไพ่สิไปแย่งเนาะห้วย
เอาให้สิบหวงของเขาของเจ้าของเว้ยู
นั่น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 ด
เขาแทงรักของฉัน
ยื้อทางคณะของฉันนะ
เออมึงว่ะมันก็ย่างบังบ่ให้เจ้าไทยยังไงเด้ มันหวงไงอ้าว
เออ นั่นนะ
ไปแล้วนั่นไปแล้วอ้าวไปแล้วให้โอกาสแล้ว
อ่า อ่า
ให้โอกาสแล้ว คนห้ามันต้องมีโอกาสใช่ไหม
อืม เดี๋ยวไปรอดูคลิปพายโอเร่ที่มีจานเอ็มขี่นะครับจานเอ็มขี่พายโอเร่แล้วนะ ไม่ ไม่อันนี้เลยนะ ไม่ดื้อเลยพายโอเร่
มาตัดหญ้าชากินนี่มา
มากินต้นอะไรเรียกว่าต้นมายาลาบยักษ์นะครับ โอ้หาที่ไหนได้ครับ ช้างควบสองเลย
มันมีแว็กบ่
โอ้คงจะแบบสำราญครับ เจ้าสำราญ ควบสองครับอืม
ไม่
เคยเห็นแต่ในข่าวนะครับ คนมีแฟนสองคนเรื่องเห็นช้าง โอ้โห อย่างเท่อะแล้วรู้สึกว่าเมียเขาจะตกลงกันได้แล้วนะสองคนนี่
อะไรครับ
นั่นนี่
ยัง
ตกลงกันแบบไม่แย่งกันเลยนะ่ะ ไม่โวยวายไงนั่นเด้เมียสอง
เจ้าคิดเบิ้งผมสัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์คุณผมได้
เออ เออ
ผมจะผมจะถามคุณว่า
เออ
ถ้ามันมี FC เขาเขาเขาคอมเมนต์มาไง
อืม อืม
ถ้าผมเป็นโอเล่
อืม
คุณถ้าคุณเป็นโอเล่
เออผมเออเลย
คุณ คุณจะให้สาวๆเขาตกลงกันได้ไหม สมมุติ
สมมุตินะ
อืมถ้าเจ้าเป็นโอเล่นะเอ้าตอนนี้
เออ ไม่ ไม่ ไม่ได้ครับ
อย่าว่าอย่าว่าหลายอย่าว่าหลายถอย
มันยังไม่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้บอก
ผมเป็นคนดีครับผม
อืม เยี่ยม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 ก็นี่เนี่ยผมถือตัวภาคเขาเนี่ย
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหูแล้ว
เอาสั่งเถอะสั่งเถอะ
ยัง
เขาเขา
เขาเขาพยายามให้คุณแท็กใช่ไหม
ใช่ครับ เขาเขาแท็ก ผมแท็กผิดครับ เขาผมแท็กธีรศักดิ์ครับ เขาอยากเป็นทางสีจันทร์คนสวยนะครับ
โอ้
มาในเฟซเก่าผม
โอ้เมานะครับเมานะครับ
จะถ่ายเลยถ่ายไปถ่ายไป
เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านประมาณ นี่จะกลับเมื่อไหร่ดิ
ใกล้แล้ว
ในสี่ห้าโมงเย็น
หาโมงกลับแล้วหาโมงไม่ใช่หาโมง
อืมเขาห่วงสามีเขามากเลยนะ
เป๊ะโดดลงมา
เอาบัตรจาเอ็มขึ้นไปคือทรายหนาวะ
โดดลงมา อันนี้เขาคิดซุ้มมือเนาะ
จาเอ็มเงียวกับแตกได้ว่าหันอะ
เงี้ยวหันมาเงี้ยวก้อนแตก
แน่นอน นี่เหรอ
ดูนะครับ ช้างที่มาอยู่ สามารถมาหาเขาได้ดู
ว่า
เขาหล่อมากเลยนะ
ถึงแล้วมัน
โตกับเงาเอวกับเงาเอวก็ดี สามารถ
ไอ้ที่ว่าคนกลางเหรอวะ
แต่เดมแต่เดม
มึงอะ
ไอ้ที่ไรนี่นี่ก็แต่งงานในสาวแล้วไล่แล้วไล่ไปครึ่งครึ่งประเทศได้เลย
ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียว รักเดียวใจเดียวรักใครรักจริง
โอ้
เยอะ
ยออกซื้อเลยวะ
เชื่อได้ปะเนี่ย
ออกซื้อให้พ่อเว้ย
เชื่อเนี่ยถูกหรือเปล่า
เชื่อได้เชื่อได้พูดจริงดูหน้าตาว่ะผมจริงใจเลย
เออ
เออ
กี่เปอร์เซ็นต์จริงใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใจสี่สิบนอก
อืม
แต่งงานนี่
นั้นนะจริงใจอะ
ไปแห่ขันหมากนี่ ไปฟรีเลย
เอออืม
ปันเนาะ
โอเล่จะไปเฮ
ได้ได้จำไว้ด้วยจำไว้ด้วยสัน
ไปเฮขันหมากฟรีนะครับ
อืม
แต่ว่า อ่าค่ารถต้องจ้างไปนะครับ
อืมได้ครับได้ครับ
เออไปเฮฟรีเลย
โอ้เอาโอเลไปยี่บ้อเจ้าชูวะ
เนาะ
นั่นไหมสองขวบสองคุณวะ
โอเล่เจ้าชู้มันเกี่ยวอะไรกับคนแต่งครับ
โอ้เขาจะเอาคนจริงใจ
เนาะติด ไม่เชื่อได้ยังใครเชื่อเนาะ
หืม
แต่เป็นโควิดบ่เดี๋ยวนี้โควิดต้องเอาเชื่อ
เอา เอาคนไม่เคยได้เมียกะ
เออ
ขวัญเมืองแล้วนะ
ฮะ
ขวัญเมืองแล้วไม่เคยได้เมีย
ใช่ไหมเมีย
ไม่เคยได้เมีย
อืมนาแซ่มันเคยได้บ่มาแซ่
ได้แซมได้อยู่
โอ้ยมันนอน อันนอนทับ อันดินเหนียวกินไปกินมาก็เร็วกันนี่เลย
เออเนาะ
โธ่อันนั้นมันมันจานเอ็ม
เออ
ว่าคือเนาะ
พามันไปเนี่ยเสือ
ว่าว่าไปใส่
เอาเดี๋ยวไปถ่ายทรายอยู่ที่บ้านนี่นะครับ
ครับตอนนี้กำลังรถกำลังบรรทุกอยู่ครับ
อืม
เอ้าลุงตาก็เด็กมา
ฮะเอาหลวงตาเดินดูอะไรนะ
ดูไอ้ต้นพะยุง
มันปลูกไว้ข้างซ้าวะ
แมน
เพื่อจะเอาซ้าวไว้ให้หยังน่ะ
หืม
เอาไปสูบน้ำน่ะ
เอาไว้เป็นมรดกของ
เอาไว้อันนี้ละลอยกระทง
หมู่บ้าน
เอาไปใส่ในหมู่บ้านสิบ่
แมน
แล้วทุกวันทุกวันนี้หมู่บ้านน่ะใส่น้ำของ
นี่ไง
โอ
เครื่องประปาอยู่นี่เลยล่ะ
้
เครื่องสูบขึ้นใหญ่เลยเครื่อง
ไม่เคยแบบว่าแล้งเลยบ้านนี้
แรงข้างหนึ่งไงครับ ช่วงที่ช่วงที่มันยังไม่มีบ่อครับ
ปีที่แล้วอะไรใช่ไหม
อืมโอ้หน้าเหมือนเจ๊มากเลยครับ ตอนเป็นสาวเลย
เหมือนเจนะครับ
เจ๊ไพบูลย์หน้าจะใหญ่อย่างนี้แหละ
อ๋อเตียงแล้วว่าเนี่ย
ดำดำ
แม่นเราแม่นทองหรือบ่นี่
นึกว่า อีเจนั้น
ติดแล้วว่าเนี่ย
เจ๊เลยครับ
นี่
ฮะเห็นไหมไปติดแล้วเนี่ย
โอ้ย แต่ละคนยัดเยียดข้อให้กันนี่ลีวะ
ฮะ
เนี่ย
ยังของมึงเที่ยงเที่ยงเที่ยงเองเที่ยง
เขาว่าไหมมันติด
มึงไปจับต้องเบิ้งเอามึงเข้าไปจับเบิ้ง
ทองหรือบ่ แนมเบิ่งตรงหูแล้ว
อืม
มึงหัวจริงๆแล้ว
อืม
จะจะไปตึกเตะ
ไอไปเอาแม่เจี๊ยบมาไป นี่
จะไปเตะตึกมอมาแล้ว
แม่เจี๊ยบไหม แม่เจี๊ยบไหม
โอเลยพี่บ่าวมา คิดว่าไปศึกษามา
มามาพี่บ้า เขาว่าโชว์มาพี่บ้า
โอ้ยบักบักดีหลายบักดีแห้ง
ฮะ
ฮะ
เขาว่าจะพี่บ้าไหมมาพี่บ้าเขาอ่ะ
โอ้ยบักบักบุญหลาย
เออ
บักเต็ม มึงไอ้บักเอ็มดอกบักเต็ม
อืม เต็ม โอ้เขา
ไอ้ มันติดแล้วตัวนี้
ฟาดยี่สามนาทีนี่
สร้างเฮดเดอร์นั่นอยู่ไกลสร้างนั่นมันแมนเจี๊ยบเด้
อ๋อ
จักปีเลยนะเอาเลยเนี่ยอ่ะหน่อย
ฮะ
นี่ไหมตัวนี้ไหม
นี่
อ่า
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อืม
แม่นอ่ะ
ประมาณนี้แหละ
หน้าเท่ากับเจ้าของเลยเหรอ
แล้วแล้วมึงว่าตัวนั้นตัวนั้นกับตัวนี้ตัวใดเท่ากัน
เออ
นี่
ข่อยก็ว่าตัวพูดแล้วเถาว่ะ
ตัวนั้นนะอายุน้อยน้อยก็อีก
ฮะ
ตัวนั้นอายุน้อยก็นี่อีก
ตัวนั้น
อืม
อันนั้นอายุอายุ
แต่น้ามันเท่ากัน
น้ำมันเถาซื้อ แต่ว่าผิวพรรณมันอายุยังมันน้อยกว่านั่น
ไม่หรอก
อ่าซื้อเบิ่งออก
ฮะ
เบิ่งออกเลยนี่เบิ่งออกเลย
เบิ่งบอก
มันว่าจะว่าตัวนั้นเถากว่ามันบ่
อืม
เอ็มว่าตัวนี้เถากว่าแต่ว่าหนามันเผือกซื้อๆมันออกด่างแต่ว่าผิวพรรณน่ะมันเป็นมันอายุมันน้อยกว่า
อืม เออ เออ อืม